ก็สิ้นปีนี้ก็จะเป็นงานแฟนมิทติ้งที่จัดขึ้นที่ประเทศไทย ก็ก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสได้ไปทัวร์ที่ญี่ปุ่นครับผม แล้วก็ไปเวียดนาม แล้วก็ไปฟิลิปปินส์มา สาม ที่ครับตอนนี้ตอนนี้ด้วยเรื่องอะไรต่างๆ
อืม
สถานการณ์อะไรต่างๆ แล้วก็เรื่องของ สถานที่หรืออะไรต่างๆ อาจจะยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ครับผมก็อาจจะรอติดตามต้นปีหน้า ถ้าเป็นแค่การเลื่อนพี่ๆเขาไม่ค่อยไม่ค่อยอะไรกันเท่าไหร่แล้วครับผมเพราะว่าสุดท้ายเดี๋ยวเราก็ได้เจอกันอยู่ดี แต่ถ้าเกิดเป็นยกเลิกอันนี้อาจจะมีนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเราก็เป็นการเลื่อนครับโหอย่าใส่อะไรในไทยใช่ไหมครับหลังจากที่เอาจริงๆในประเทศที่ผ่านมาในสามประเทศที่เราไปเนี่ยมันจะเป็น feel แบบแฟนมิทติ้งมากกว่าครับผมแต่ว่างานที่ไทยเนี่ยเราจะจัดทำเป็นแบบคอนเสิร์ตเลย ซึ่งมันจะต้องมีความเต็มรูปแบบ แล้วก็มีความพิเศษอะไรจัดเต็มมากกว่าอยู่แล้วครับ มีเยอะมากเลยครับผมตั้งแต่วันแรกที่เราเอ่อ announce ไปครับผมก็คือพี่ๆแฟนคลับให้การตอบรับดีมากทุกๆคนก็คือแบบรีบแย่งกันกดบัตร ก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับผมที่ support กันดีมากๆเลยครับพอเป็นคอนเสิร์ตเนี่ยมันจะต้องมีเอ่อการเตรียมตัวที่หนักกว่าอยู่แล้วครับผมเราก็จะต้องมีทั้งร้องแล้วก็อาจจะมีเต้นมั้งอ่าก็ก็ตอนนี้ก็อาจจะอยู่ในขั้นตอนการเตรียมการอยู่ครับผมก็เดี๋ยวรอเราเคลียร์เคลียร์งานในเดือนนี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวทุกอย่างก็อาจจะไปเต็มที่กับทางคอนเสิร์ตผมอยากได้ปาร์ตี้ฮิปฮอปมากเลยครับ
เออ
<laughs> เพราะว่าเพราะว่าใช่เพราะว่าเราเป็นสายฮิปฮอปอยู่แล้วด้วย ถ้าเกิดแบบได้แบบปาร์ตี้ฮิปฮอปหรือฮิปฮอปหลายๆคนมายืนโยโยโยกันอยู่ก็น่าจะสนุกดีครับก็ถ้าถามผมผมก็ต้องตอบคนที่ผมชื่นชอบอยู่แล้วครับผม
นั่นก็คือ
เค ซี วาย ครับจริงๆก็อยากจะเชิญเชิญมาเหมือนกัน แต่ว่าไม่รู้ว่าน้องเขาจะ มีเวลาหรือเปล่า ถ้าว่างก็มานะน้อง <laughs> จัดเต็มแน่นอนครับ ก็เอาเอาให้หายคิดถึงนี่แบบทุกคนไม่ได้เจอเราในคอนเสิร์ตแล้วกันครับ ก็คงเป็นเรื่องโชว์อะไรพวกนี้แหละครับ เพราะว่าเราก็มีโอกาสได้โชว์มาในหลาย ๆ ที่แล้ว เราก็อยากจะทำในแต่ละโชว์เนี่ยให้มันมีความพิเศษมีมีมีลูกเล่นมีอะไรมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม นี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องมาทำการบ้านมาว่าเราจะทำยังไงดี ยังไงก็เตรียมตัวกันไว้ให้ดีนะครับทุกๆคน ใช่ครับผมฟิตนิวไว้นะครับ ครับผมก็ตอนนี้ก็ได้แค่ประมาณ สิบ สิบ คิวนิดๆเองครับ ก็ตอนนี้ก็ทยอยถ่ายไปเรื่อยๆครับผมอาจจะด้วยเรื่องสภาพอากาศเรื่อง location เรื่องอะไรต่างๆ ด้วยครับผมมันมีปัญหาอะไรต่างๆ เข้ามาก็อาจจะทำให้การถ่ายล่าช้านิดนึง แต่ก็น่าจะได้รับชมประมาณเดิมนั่นแหละครับผมนี่ก็อดใจรอกันนะครับดู period ของผมเนี่ยส่วนใหญ่ด้วยความที่แบบตัวผมเนี่ยจะไม่ใช่แบบเป็นตำรวจเป็นทหารเหมือนกับพี่พี่ๆคนอื่นๆนะครับของผมก็จะเป็นกรรมการบริษัทเอ่อ เจ ที Center ครับผมเราก็จะอยู่แต่ในห้องแอร์ซะส่วนใหญ่
อ่าดูสบายสุด
ครับผม ใช่เวลาทำงานครับผมเราก็จะอยู่ในห้องแอร์ซะส่วนใหญ่แล้วก็ใส่เป็นสูทตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมเหมือนที่ผมเคยบอกว่า feel เหมือนพ่อผมตอนใส่ชุดทำงาน
เออ
เออก็คือ
นั่นแหละครับ มียากครับผมแต่ว่าเรายังไม่ถึงยังไม่ถึงตอนนั้นครับผมแต่เดี๋ยวจะได้เจอเร็วๆนี้เนี่ยแหละครับผมการเข้าป่าเนี่ยแหละครับ ใช่เพราะว่าเพราะว่าพอเราเข้าป่าไปเนี่ยซีนที่อยู่ในป่าของแต่ละซีนในลออจันทร์เนี่ยมันจะค่อนข้างยากคือมันจะออกแนวแบบทางแฟนตาซีค่อนข้างเยอะเลยครับผม ซึ่งเราก็อยากจะลองเล่นดูเหมือนกันอยากจะรู้ว่าออกจะจะออกมาเป็นยังไงครับตอนนี้ก็ที่รอ on นะครับผมก็มีเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตาร์นะครับผมคาดว่าน่าจะช่วงธันวาคมนี้แหละ
อืม
ได้รับชมกันแล้วแล้วก็มีเรื่องบัวผันฟันยับนะครับยี่สิบสี่พฤศจิกายนนี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับผม ก็ฝากด้วยครับใช่ครับจริงครับมันเป็นซีนเหมือนการซ้อมดาบครับผมแล้วก็เป็นซีนที่
เออ
เหมือนกับว่าเราต้องฟัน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 นี่แหละแล้วพี่แอนเขาก็บล็อกได้หมดแล้วเขาก็
อืม
ตีเราอะไรอย่างเงี้ยผมแต่ว่าเหมือนกับว่าพอมันเป็นเนื้อของเราแบบเป็นเนื้อที่แบบใส่แค่เสื้อยืดอะไรครับผมพอมันกระแทกกับไม้ปุ๊บมันก็เลยอาจจะเสียงดังนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เจ็บมากพี่แอนเขาบอกในในตัวอย่างครับผมว่าให้มาชกหลอกๆชกไม่เป็นหรอกนะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า เออ เออ หรือต้องเตรียมใจ
เราเราเล่นจริงเลยครับผมเราเล่นจริงเราฟันจริงทุกอย่างจริงพี่แอนก็คือบล็อกจริงรับจริงทุกอย่างเกรงครับเกรงเพราะว่าด้วยความที่แบบเราเรากับพี่แอนเนี่ยก็ไม่ได้มีพื้นฐานทางด้านนี้มาแบบมาแบบ
เล่นจริง
คือไม่ใช่ไม่ได้เก่งแอคชั่นมากเท่าไหร่ทั้งคู่ด้วยครับผมพอต้องมาเล่นด้วยกันมันก็อาจจะต้องมีการระวังมากขึ้นนิดนึงครับผมเพราะว่าถ้าพลาดไปมันก็จะส่งผลกระทบต่องานพี่แอนอะไรอย่างเงี้ยครับพี่แอนวันแรกที่เจอก็คือในในเซตของบัวผันฟันยับเนี่ยจะเป็นเหมือนกับโรงตีดาบครับผมก็จะมีพวกค้อนมีพวกลูกเหล็กมีแล้วเนี่ยครับพี่แอนก็เอาเลยครับสายออกกำลังกาย
เออแป๊บมา
หยิบค้อนขึ้นมาเอา ยกเวท เราก็ยกเราก็ยกกับพี่แอนครับ
แล้วเขาทำไงอ่ะ เออเออ
ใช่มันก็เหมือนกับเป็นการหากิจกรรมอะไรทำในกองด้วยแล้วก็เป็นการแบบเชื่อมความสัมพันธ์กับระหว่างพี่แอนด้วยฉากแอคชั่นเกือบทุกฉากเนี่ยเราเล่นเอง
อืม
ด้วยครับผมกันก็จะอาจจะมีอุบัติเหตุอะไรเล็กน้อยนั่นแหละครับผมแต่ก็เป็นประสบการณ์เจ็บหนักสุดเหรอครับน่าจะเป็นที่มือที่มือเนี่ยแหละครับที่ที่ที่น่าจะหนักสุดเพราะว่าเราต้องจับดาบด้วยแล้วก็จับแบบเป็นผ้าพันแบบเป็นสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเปลี่ยนนิดนึงมันก็จะไม่ค่อยมีความ safety เท่าไหร่
อืม
ก็จะเจ็บมือมือพองอะไร
อ๋อ